คุณฝนถามว่า ยี่สิบสี่กับแฟนชื่อพีจะไปกันรอดไหมฝนเลือกกองไหน พิมพ์มาเลยเลือกกองไหนครับหนึ่งหรือสอง อ่าระหว่างที่เลือกมาให้หลับตา หยุดอากาศ นึกถึงหน้าพีเอาไว้ หลับตาและหยุดอากาศนะครับนึกถึงหน้าพีเอาไว้นี่นี่คือการคอนเน็กนะครับ แล้วหมอเชื่อมต่อให้กับ ฝนในเวอร์ชั่นที่เขาผ่านประสบการณ์ ตรงนี้ไปแล้วให้เขามาเล่าเนาะ เออสองนะโอเคทำตามที่หมอพูดนะครับ พร้อมนะ อืม มันยังซ่อมได้อยู่นะ มันซ่อมได้อะเออณจุดเนี้ยมันซ่อมได้มันยังพอปรับความเข้าใจได้แต่ มันมีอายุการใช้งานของมัน เออถามว่าถามว่าวันเนี้ย เราใช้รถเนาะ เราซื้อรถมาไม่ได้เป็นมือหนึ่งมือสองก็ตามเราหวังใจที่จะใช้รถ โอเคถ้าวันถ้ารถมันใช้งานดีเราก็รู้สึกว่าโอเคว่ะคุ้มค่าถูกไหม แต่วันนี้ถ้ารถคันนี้ เดี๋ยวก็ยางแตกเดี๋ยวก็หม้อน้ำเสียเดี๋ยวก็ท่อรั่วอะไรไม่รู้สารพัดปัญหาเลยอ่ะ แต่มันซ่อมได้นะแต่มันซ่อมได้นะช่างก็บอกคุณก็ซ่อมใช้ไปสิ ถามว่าเธอโอเคไหมอ่ะ ถูกไหม เออเธอโอเคไหมที่จะซ่อมใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ไปเรื่อย แล้วก็รักรถมันนะ หรือเธอเลือกที่จะ เปลี่ยนหรือว่าไม่รู้ล่ะหาวิธีในการใช้ชีวิตให้มันปกติ นี่เป็นคำตอบจาก ฝนในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เขา ตอบมาให้เธอในวันนี้นะครับ เห็นไหม ของแบบนี้ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเองนะครับมันต้องคุยกับตัวเองเนี่ยจะเชื่อมต่อฝนอีก ในอนาคตให้ให้ให้มาคุย